มีคนบอกว่า โอกาสที่คนเราจะโดนฟ้าผ่าเท่ากับ1 ใน 70,000 มีคนบอกว่าโอกาสที่คนเราจะโดนกัดโดยปลาฉลามเท่ากับ1 ในแสน ส่วนโอกาสที่ผู้ชายคนหนึ่ง และผู้หญิงคนหนึ่งจะตกเครื่องลำเดียวกัน ได้พบกัน ได้รู้จักกัน และรักกัน มันคงน้อยมาก จนผมคิดว่าใช้คำว่าเป็นไปไม่ได้จะดีสักกว่า
สวัสดีค่ะ ตอนนี้เครื่องออกไปแล้วนะคะ
You can I ยืม borrow อ่ะ borrow this อ่ะนั่นแหละนั่นแหละนั่นแหละอันนั้นแหละ Can I borrow you this อ่ะเออ
ฮะ
โอ้
Sorry. 王唐义
ผมยอมให้ฟ้าผ่า10 ครั้ง
兼永义
แลกกับการต้องเชื่อว่าผู้ชายคนนี้พูดภาษาจีนได้
他兼桃花。
这个不知这吧。
He say you can connect it. The driver, you cannot connect it inside.
ไม่มีรูเสียบ อ๋อ
นั่นเป็นอีกครั้ง ที่คนชื่อเปิ้ล ทำร้ายผม
เออ you this is notebook ใช่ไหม เนี่ย
You want to use it?
เออ yes yes
Oh, oh, what? I'm so sorry, my man. I'm so, you see, the battery is dead.
ให้ช่วยไหมคะ ไปเที่ยวหรือไปทำงานคะ
ยังไม่ได้คิดเลยอะครับ
อ๋อ อกหัก
รู้ได้ไงครับ
ก็ ไปอเมริกาคนเดียวก็กระเป๋าไปแค่เนี้ย แล้วก็คงยังจะไม่ได้ plan อะไรไว้ แสดงว่าต้องมีเรื่องเสียใจแน่ๆ เมื่อคืนก็เลยไปเที่ยว เมาเละร้องเพลงเสียงดังร้องไห้ ก็เลยตื่นสายมาไม่ทัน แล้วก็เลยตกเครื่อง ใช่ไหมคะ
อกหักเหมือนกันนะครับ
อ้าว ทำไมถามแบบเนี้ย หน้าเหมือนคนอกหักเหรอคะ
ก็เห็นตกเครื่องเหมือนกันครับ
เปล่ากางเกงในมันไม่แห้งเลยมาไม่ทัน นี่ค่ะ
ขอบคุณครับ คุณ
นิกกี้ค่ะ เป็นลูกครึ่ง
ลูกครึ่ง
ลูกครึ่งเชียงใหม่พิษณุโลก
โอเคครับ เชียงใหม่พิษณุโลก
กดได้เลย มันเป็นทัชสกรีน อ้าว ทำไมไม่ดูแล้วอะมา เดี๋ยวทำให้
เฮ้ย อ่า
อ่ะ ดูดิ เออหล่อเล่นหล่อเล่นหล่อเล่น <laughs> เออมาเดี๋ยวทำให้ละ เปิดให้แล้วของจริง นี่ปุ่มอยู่นี่ จะได้ยินชัดๆ
พี่ตั้ม เปิ้ลมีอะไรจะบอก เราเลิกกันเถอะ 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 เราเลิกกันเถอะ
เสียงดังนี่เนาะ